คนหลายติ บ่คือโบราณ
โบราณใส่กะท้อ จักดอก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เฮากะสิมาปั้นเข้าพี่น้อง จากที่แบบขนเข้าขึ้นมาไว้เนาะ ทีมงานปั้นเข้า สิอย่าเฮ็ดยูทูบแล้วสิหาปั้นเข้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วล่ะบ่หัวหน้า
หัวหน้าเมือพอแฮง
หัวหน้าเมือแล้ว <laughs> หัวหน้าโตนหนีแล้ว <laughs> โตนกลางงานเฉย อันตรายอีหลีแม่ โอ้ โหดอีหลี
จอดรถแล้วสิย่างเมือเลย
บ่ จอดรถแล้วมันย่างหนี
อ๋อ ก่อนสิติดต้องเร่งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ติดบ่เนาะ
ติด ลุยแล้ว เริ่มแล้ว
มื้อนี้ก็สิลองเป็นคนงานแบบว่านำรถปั่นเนาะพี่น้อง พอดีแบบว่าคนเขาเจ้าบ่พอนี่ แบบว่าอีกคนหนึ่ง ปกติมีสามคนเนาะ อีกคนหนึ่งแบบว่ากลับบ้านไปแล้วพี่น้อง โดดงานแล้วเนาะ เหลือแค่สองคน บาดนี้มันก็คือแบบว่าถ้าสองคนนี่ปั่นบ่ทันพี่น้อง เจ้าของเข้าก็ต้องแบบว่าได้ขนซ่อยหั้นเด้ เฮาก็สิเป็นแบบว่าเด็กปั่นเข้า ลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง
แล้วบ่มื้อนี้ แล้วอยู่ดอก ยังเว็นอยู่เนาะ ส่ง แล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้นะ ทางเบิ่งเด้ เข้าหลายเด้
<laughs> นี่
เข้านี้
ลองเป็นเด็กปั้นเข้ามื้อหนึ่ง ทีมงานรถปั่นเฮานี่ หาก็เกี่ยวได้หน่อยเดียว
หาก็ครึ่งไฮ่แม่
<laughs> เหลือเข้างานบาดนี้ เหลือเข้าดอ เหลือเข้างานพี่น้อง ใส่บ่จักประมาณ 30 สอบนี่เนาะ
แดด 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 โอเค
ทีมงานปั้นเข้าเฮาพี่น้องมื้อนี้ นี่พี่น้อง บรรยากาศเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา พอดีปั้นเข้ามื้อนี้ เฮานับเบิ่งแล้วประมาณ 35 36 สอบเนาะพี่น้อง อันนี้คือเข้าดอเนาะ เหลือแต่เข้างันบาดนี้ ยังกำลังแบบเหลืองพี่น้อง หาก็แล้วครึ่งหนึ่ง ก็ยังอีกครึ่งหนึ่งเนาะ ก็จบสิ้นในปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันบาดนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ พู้นแหละได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาคือเก่าแล้วพี่น้อง ชีวิตคนบ้านนอก ชาวไฮ่ชาวนาเนาะ
แล้วแล้วพี่น้องเนาะ เท่าที่เฮานับเบิ่งก็ประมาณ 34 35 สอบพี่น้อง เพราะว่าเข้าก็ยังสุกบ่เบิดเนาะ เหลืออันแบบว่าอันนี้เฮาปั้นเข้าอันเข้าดอเนาะ เหลือเข้างัน บาดนี้มันกำลังเหลืองพี่น้อง กำลังเหลืองใบไหลเนาะ บาดทีนี้เฮาก็พอปั้นแล้วปั้นหยัง เฮาก็สิขนเมือบ้านบาดนี้พี่น้อง ขึ้นแบบว่าเอาขึ้นเล้าไว้เนาะ แล้วก็สิเทเข้าออก เพราะว่าถ้าเอาไว้คากระสอบนี่มันก็สิ หนูก็สิกัดสิหยังหั้นเด้
นี่พี่น้อง หลังจากที่ปั้นเข้าแล้ว แก่เมือบ้าน ขนขึ้นเล้าบาดนี้ เกี่ยวเข้ายอน เป็นบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง คนที่ยังบ่แล้วก็มีเนาะ คนที่แล้วก็มีนี่ มันเหลืองสุกไปแล้ว ฮอดยามฮอดน้ำมันแหละเนาะ ฤดูกาลมันแหละพี่น้อง เข้ามาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ โห รถแตน แต่ละปีก็สิแบบว่ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิแบบแก่เข้ามาในบ้านเนาะ แต่ว่าดี แต่ว่าแบบว่านาบ่ไกลบ้านพี่น้อง เวลาแก่ข้าวแก่น้ำ นาบ่ไกลบ้าน แก่ข้าวแก่น้ำมันก็สิสบายแน่ โอ้ เอา ฮอดเฮือนแล้ว นี่พี่น้อง เล้าเนาะ เอาเข้ามาใส่เล้า เอาเทออกจากกระสอบเนาะ ลงใส่เล้า เพราะว่าใส่กระสอบก็แบบว่าย่านหนูกัดกระสอบ กระสอบก็สิแบบขาดเบิดเนาะ ก็เลยแบบว่าสิเอาขึ้นเล้าแล้วก็สิเทใส่เล้า เล้าก็สองเล้าพี่น้อง นี่เป็นแบบว่าครอบครัวใหญ่เนาะ มีสองเล้าพี่น้อง โอ้ เล้านะ เล้าใหญ่โตนี้ โตนี้เล้าน้อย ใส่เล้าน้อยก่อน เต็มเล้าน้อยจั่งใส่เล้าใหญ่
ซื่อๆ ซื่อ
อยู่ชนบทก็สิแบบซี้แหละพี่น้องเนาะ เวลาแบบว่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ แก่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้วก็สิเอา แต่ละครอบครัวก็สิมีเล้าประจำครอบครัวเนาะ นี่ พอ พอ นี่ เล้าก็เตี้ยแท้พี่น้องเอ้ย สิเต็มเล้าแล้วข้าว มากินข้าวนี่ กัปตันก็สิยกขึ้นมา เฮาก็สิแบบเทใส่นี่เนาะ ให้ได้เคิ่งเล้านี่ ใกล้สิเต็มแล้ว เพราะว่ามันก็ยัง ข้าวเก่าก็ยังบ่เบิดนี่ อันนี้ข้างหน้ามันเป็นข้าวเก่าพี่น้อง มันเป็นข้าวเก่าเนาะ ถอนแล้วแม่
บ่ถนัดได๋ทางนั้น บ่ค่อยชัดขึ้น ฮะ ชัดขึ้น
ตึงแล้ว เล้ามันเตี้ย
คลิปนี้เฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปหาอาบน้ำก่อนเนาะ คันคายข้าวพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ สบายดี สวัสดีครับผม
อีหล่าคำแพง งัวหลายอีหลีนี่